การพรางตัวเป็นสิ่งสำคัญ
แต่เธอจะมาพรางตัวบนใบโกโก้ของฉันไม่ได้
ลุ้นว่าเจ้าหนอนเจดีย์ตัวนี้จะตกร่องรูที่ตัวเองทำไว้หรือไม่ แต่ก็คงยากเนื่องจากมันมีเส้นใยที่สามารถปล่อยออกมาและยึดติดเหนียวกับใบไม้ ลองดูกันนะครับว่าเมื่อเราจ้าเอ๋สบตากันครั้งแรก มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ดูโง่เฮงแล้วมันก็คือหนอนธรรมดาตัวหนึ่งนั่นเอง แต่ด้วยความสามารถพิเศษในการใช้เส้นใยถักทอใบไม้ เอามารวบรวมสร้างตัวตน กลายเป็นรูปกรวยคล้ายเจดีย์สากลโลกก็เรียกหนอนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ว่า Pagoda Bagworm Moth ก็เป็นกลุ่มผีเสื้อที่มีสีสันไม่สวยงามนะครับ แต่มันมีพฤติกรรมในการอำพรางตัวให้ปลอดภัยจากศัตรูนักล่าตัวอื่น สร้างตัวเป็นเจดีย์แล้วกัดกินใบไม้เป็นรูพรุน
ใครไม่เห็นแต่ฉันเห็นโว้ย